ดู ศูนย์คนอยู่ ไป ยูทูบมันจะขึ้นช้ายังไงบ่ขึ้น TikTok มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะ วันหยุด
วันหยุดวันหยุด
เป็นมั่วๆ มันเบลอ
เน็ตโอเคอยู่บ่เน็ตอ่ะ
เน็ตเคอยู่ น่าจะเป็นนำกล้องว่ะ กล้องมันใส่ตัวใดวะ โอ้ นี่ใส่ตัวกลาง รู้แล้ว ทางนี้มันเหมือน มันจะมีคนมาเบิ่ง 1 นาที เนี่ย คันมาทางนี้ปุ๊บ มันเป็นหยังวะ แต่คันทางนี้แจ้ง ทั้งที่สอง ตั้งแต่ที่แสงอาทิตย์มันส่องเนี่ย
เออ ไปทางนี้ดีกว่า
ไฟ มันบ่ได้ไลฟ์สดโดนคนเลย เขามาเบิ่งช้า เอา เริ่มเลย
ตัว
เอาทางนี้
ยังไม่มีใครมาดูเลย 1 นาทีกว่าแล้ว เออ
นั่นเขาบ่ได้ไลฟ์สดโดน อิหยังวะ
ไม่มีใครเข้ามาดูเลย ไม่ คนไปเที่ยวทะเลหมดไง
<laughs>
เออ เพราะวันนี้มันหยุดไง เออ กลับมาไงก็ได้ ดึกๆก็ได้นะ เงียบเลย ครับ
เงียบบ่
มีมาแล้ว มีมาแล้ว สวัสดีครับ สี่คนดูครับ พี่ๆทุกคนครับ เราก็
มัวบ่
ไม่มัวนะ ไม่มัว โอเค นะครับ เราก็ไม่ได้มา โอ้ ทางนี้มัว เริ่มมัวแล้ว เริ่มมัวแล้ว เออ ใช่ แล้วก็ไม่ได้มาถ่าย น่าจะถ่ายทอดกี่เดือน น่าจะ
เป็นครึ่งปีแล้ว
ครึ่งปีเนาะ นะครับ เพราะว่าด้วยอุปสรรคต่างๆนะครับ ทำให้เราไม่ได้มีเวลามานะฮะ ก็ติดภารกิจงานด้วยนะครับ งานประจำด้วยที่ต้องทำ
รอบแรก
ตรงนี้เราก็มากันที่แถวคลองแถวบางปูนะครับ เกือบถึงบางปูแล้วนะฮะ บางเพียงนะบางเพียงนะครับ ไปครับ ไม่รู้ว่าจะได้ปลาหรือเปล่านะไม่ได้มาหว่านนานนะพี่ๆลองเสี่ยงดูนะครับตรงนี้น้ำแบบว่าน้ำมัน สีเหลืองสีแดงมากเลยนะครับ ฝนตกบ่อยนะ วันนี้ใครอยากเห็น บ่าวโน๊ต เล่นน้ำหรือเปล่าครับ <laughs> อากาศร้อนครับร้อนปนหนาวนะครับ
ยังลงน้ำด้วย
นะครับไม่ได้ลงน้ำมานานแล้วครับอาบแต่น้ำประปาบ่อยฮะ บอกโอ้ไม่ได้ลงน้ำมาโดนแล้วว่ะท่านว่า ผมว่าตรงนี้จะว่าไปฝั่งนู้นดีกว่าไหม เนาะ เพราะว่าเราลองดูก่อนเพราะว่าตะกี้เราลองฝั่งนี้ดูครับน้ำค่อนข้าง
ล้างแหก่อนล้างแหก่อน
นิ่ง ล้างแหก่อนครับน้ำค่อนข้างนิ่งแล้วก็ ยังไม่ได้ปลานะตะกี้ แต่ภาวนาอย่าได้เจอปลาช็อกเกอร์แล้วกัน <laughs> ช็อกเกอร์เยอะครับตรงนี้คลองบริเวณนี้พี่ๆดูเลยครับเนี่ยเป็นแบบคลองเป็นครับ ไปแล้วครับนู่นเลยครับปลาไผ่ครับ ครับ ไม่รู้ว่าจะหมานหรือเปล่านะสวัสดีครับพี่ๆ13คนดูครับพี่ๆนะครับ13คนดูตะกี้19คนดูโหมาขนาดนี้ก็ดีใจแล้ว ได้ขนาดนี้เนาะ
นานๆมาที่
ใช่ ไม่เจอ ไม่ได้ครับ เงียบเลยนะ เดี๋ยวเราจะไล่กันไปเรื่อยนะครับ ผมไม่ดูตรงนู้นก่อนไล่กันไปตั้งแต่ลงข้างล่างเลยครับเคยได้อยู่ครับเคยได้อยู่นะครับตรงนี้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าดูแล้วมันรู้สึกว่าจะไม่มีใครมาหานานแล้ว ดูแล้ว เงียบเลยนะครับ เพื่อนบ้านเราก็เงียบเลยนะ ก็ไม่เจอเหมือนกัน ครับไปเราไล่เราลงไปดีกว่านะ คลองค่อนข้างที่ขุ่นนะ แล้วก็ อุปสรรคก็มีเหมือนกันครับ พวกกิ่งไม้ต่างๆเนี่ยพวกนี้เยอะนะครับตรงนี้เยอะอยู่ ตอนนี้ทีมงานบ่าวโน๊ตก็กำลังเก็บแหอยู่ครับ <laughs> เก็บแหเคลียร์แหอยู่ฮะ อุปสรรคก็จะมีพวกป่าไผ่พวกกิ่งไม้ที่ลอยที่มาตามมานี่ครับตรงนี้ มันจะเป็นแบบนี้ครับเนี่ยนะครับกิ่งไม้เศษต่างๆขยะ นะครับ บ่าวโน๊ตบอกปลาขึ้นอยู่ครับแต่ยังไม่เจอตัวปลานะ อันไหนจะได้ไม่รู้จะปฐมฤกษ์ได้ปลาอะไรก่อนนะ ถ้าเป็นคางดำเราก็คงเลิกภารกิจเลยนะครับ เลิกภารกิจไปเลยเพราะว่าเราคงจะ ต้องถอนทัพก่อนฮะ
ทางดำก็คลองบาง
<laughs> ครับ ไปแล้วครับรอบนี้นะครับ เป็นไงมีดึงมีอะไรไหม ไม่มีเลย เอ๊ะมันจะคือไหมเนาะตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะลองอีก
ปลาชักเกอร์
ช็อกเกอร์เหรอเอาเรียบร้อยเลยครับผมไม่น่าพูดเลยตัวสองตัวตัวใหญ่มากนะพี่ดูครับปลาช็อกเกอร์ครับ โอ้โห ปลาช็อกเกอร์โอ้โหมาแล้วครับผมไม่น่าพูดเลยหมานจริงๆนะ โอ้ตะกี้ว่าขึ้นสวนแหด้วยนะฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วได้มาสองตัวใหญ่ครับ พี่ๆสนใจเอาไปเลี้ยงได้นะพี่ๆนะ
เลี้ยงแล้ว
เอาไปเลี้ยงได้นะพี่แต่ก่อนอยู่ในตู้กระจกในอะไรนะใน ไอ้บ่อเลี้ยงเนาะ เลี้ยงสวยงามอยู่นี้ครับเยอะครับเดี๋ยวนี้ครับดูครับเดี๋ยวให้ดูตัวนะครับนี่ตัวเบลเลอร์เลย โอ้โห ถ้าเปรียบเท่ากับแขนเราได้นะพี่แขนเราได้สองตัวเท่าแขนเราเลยนะสองตัวนะครับ แม่ <laughs> ผมไม่น่าพูดเลยได้จริงๆด้วยนะครับโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหดูครับพี่ดูครับตัวยังใหญ่เลยพี่โอ้
อย่าไปก่อน
เอายังไงดีปล่อยลงคืนเนาะ นะดูครับดูครับตัวใหญ่มากเลยครับเนี่ยโอ้โห
ไซ
ไซส์ใหญ่ <laughs> สมบูรณ์ไม่น่าเลยไม่น่าพูดเลยโอ้โหมาแล้วอ่ะปล่อยลงไปนะครับนี่เหลืออีกตัวนึงครับ นี่ก็เท่าแขนเหมือนกันนะโอ้โห หมาจริงๆนะครับ หมาจริงๆโอ้ไหนดูครับดูเนี่ยดู ให้ดูโอ้โหใหญ่จริงๆครับนี่ อ่ะโอเคเดี๋ยวให้บ่าวโนเขาเคลียร์พื้นที่ออกไปนะ เป็นปลาที่ค่อนข้างที่จะอึดทนนะพี่ๆ ทนทายาทนะครับ ทนทายาทแล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง นะตายยากด้วย นะ
ใช่ เยอะ
เดี๋ยวเราดูอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะ ไล่ไปเรื่อยถ้ามันไม่ได้ไงเราคงต้องย้ายแล้วครับเพราะว่า มันไม่ work แล้วนะฮะ แต่ว่าก็ เราก็สู้ครับทั้งแดดทั้งลมทั้งฝนนะครับ ตอนนี้ที่สมุทรปราการอากาศก็ เย็นๆนิดนึงฮะแต่ส่วนมากจะร้อนมากกว่านะฮะ ร้อนมากกว่านะฮะ ไปแล้วครับรอบนี้ไปแล้ว อย่าดึงปลาช็อกเกอร์มานะ <laughs> ดูครับดู เนี่ยครับ ไปแล้วครับขึ้นไปแล้ว เป็นไงไม่มีเลยรอบนี้ ยังไม่เจอครับ โอเคพี่เขาส่งรูปหัวใจโอเคขอบคุณมากครับอีโมจิเนาะขอบคุณมากครับ ใช่โอเค เราจะหว่านข้างๆดีไหมบ่อปลาเนี่ยคงจะได้ตุ้มเดียวคงจะได้กลับบ้านเลยนะไม่ได้กลับบ้านหรอกไปคงจะไปฮ่องกงก่อน <laughs> จ่ายค่าปลาด้วย <laughs> 2 เท่านะฮะ ปลา3 โลก็จ่าย300ต้องจ่าย3 เท่า600-900ครับนะ <laughs> นี่ครับบ่อปลานะบ่อปลาที่ของชาวบ้านเขาคนพื้นที่เขาเลี้ยงไว้นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นปลาสลิดกับปลานิลนะฮะ2 อย่างกับกุ้งครับก็มี แต่ส่วนมากจะเป็นปลาสลิดครับปลาสลิดกับปลานิลนะครับเยอะเพราะว่าเขาขายง่ายนะ ไปเราลองกันวัดดวงอีกสักหน่อยนึงนะครับ ขอให้ได้เด้อรอบนี้ขอให้ได้เด้อ ไม่งั้นเราต้องไปที่เก่านะบางปูนะครับนะ ดูครับ ดูช่วงสวิงนะ มุมผมอาจจะถ่ายไม่ได้เยอะนะเพราะว่าผมสถานที่ผมยืนอาจจะแคบนิดนึงนะครับ สถานที่แคบครับผมถ่ายได้เท่าที่ผมถ่ายได้นะครับ ไม่มีเลยเอายังไงซะดีซะเนี่ย เงียบเลย ลมก็แรงดีเหลือเกินนะครับ ตอนนี้หน้าต้านลมอยู่ครับ <laughs> ยืนต้านลมมาอยู่ฮะ ลมแรงมากนะครับอาจจะมีเสียงลมใส่ไมโครโฟนหน่อยนะครับพี่ เสียง ลมมันแรงครับลมมันแรงนะเสียงจะบูดๆหน่อยนะถ้ารับฟังอยู่นะครับนะเพราะลมแรงจริงนะ ที่เรายืนนี่มันก็เป็นที่โล่งด้วยนะครับที่แบบนี้เลยที่โล่งแบบนี้เลยนะเป็นแบบนี้โล่งมากนะ ผมก็ เอามือบังไว้นิดนึงแต่ก็เอาไม่อยู่ครับนะ ลมธรรมชาติแรงกว่ามือนะ น้ำขุ่นเนาะแต่ไม่ได้ปลาเนาะเอาไงดีเราจะหว่านสักหน่อยนะ เดี๋ยวเราจะไปเรื่อยๆก่อนไหมหรือยังไง
น่าจะคุณเง่าครับ
นะครับ เดี๋ยวว่าทุกทีน้ำจะไม่ขุ่นขนาดนี้นะครับน้ำมันจะสีออกเหลืองเลย น้ำขุ่นมากปกติน้ำจะใสอยู่ แต่ไม่รู้ว่าเขามาทำอะไรหรือเปล่านะฝนตกหรือเปล่าครับอาจารย์นะครับ
เฮ้ย คนไม่
ไปเราไปข้างหน้าต่อครับ อีกสักรอบหนึ่งเราหว่านกันมา 3-4 รอบแล้วไม่ได้เลยได้ช็อกเกอร์2 ตัวนะครับ <laughs> ครับ
ชอบไป
บ่าวโน๊ตบอกว่าจะหว่านตรงกอไผ่ครับดูครับอุปสรรคดูครับเสี่ยงเดินหน้าไปก่อนพี่เดินหน้าไปก่อน เดินหน้าไปก่อน
มันปุ๊บ
มันผุเหรอ มันผุก็ไม่ต้องเสี่ยงเนาะ ไม่พี่ก็โดดพี่ก็เล่นน้ำพอดีไง <laughs> ดูดิ โอ้ยผมยืนตรงนี้แล้วกันผมไม่ไปนะ นะครับ เพราะว่าไม้ค่อนข้างที่จะผุนะครับ มันเสี่ยงเกินไปนะครับดูแบบไม้นะครับ ผมผูกกับพังเงี้ยดูครับ ครับ ครับ ตอนนี้ตั้งท่าอยู่ครับ ง้างครับไปครับตอนนี้ไปแล้วปึ๊บไปแล้ว เน้นตรงป่าไผ่อย่างเดียวฮะ ป่าไผ่ นะครับ ไม่รู้ว่าจะหมานหรือเปล่านะครับ เป็นไงบ้างเอ่ยดึงบ้างยัง มีดึงบ้างไหม อะไรเอ่ย <laughs> อ๋อผักตบมา อ๋อนึกว่าช็อกเกอร์ไปอีกโอ้โห ไม่ได้ครับรอบนี้ไม่ได้ครับเงียบเหงานะฮะ เพราะว่าป่าไผ่ก็เป็นประมาณนี้นะครับนี่ก็เป็นบ่อปลานะครับบ่อปลาข้างๆกัน นะครับ บ่อปลาบ่อกุ้งนะ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เคลียร์แหอยู่เอาอีกรอบเหรอ <laughs> ไม่ได้สักตัวเลยคงอาจจะต้องย้ายนะครับพี่ๆนะอาจจะต้องย้ายอีกแล้วเพราะว่าตรงนี้ไม่ได้ work ละนะครับ ไม่หมานละตรงนี้ บรรยากาศมันคลองมันน่ามีปลาเยอะนะแต่มันไม่มีเลยนะ บรรยากาศมันคลองมันน่าจะได้ปลาใหญ่ปลาอะไรมั่งนะแต่ว่าเราก็ไม่คาดหวังจนเกินไป ใช่ ดูครับดูท่าเดินครับมีความหวาดเสียวมาก นะ นี่ครับ <laughs> โอเค
ไปเรากลับไปมุมนู้น
มุมไหนเอ่ย ไปนำหน้าไปนะ
ไปนู่นไปที่
คนดู7 คนเองตะกี้ 24สูงสุด24มา7
เฮ้ย
คนมา4มา3 <laughs> แล้วเราไม่ทำคลิปต่อเนื่องเนาะเราหายไปนานเกินไปนะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะมาถ่ายกันแบบนี้ครับก็มาทำคลิปแบบนี้อีกครับแต่อยากมาคุยหลายรอบแล้วมันติดหลายหลายอย่างอยู่นะพี่ๆติดนู่นนี่นั่นติดภารกิจงานประจำด้วยอะไรด้วยนะครับไม่ค่อยก็เลยไม่ได้มีเวลาที่ จะมากันนะครับ ใช่ ครับ เอาอีกรอบไปตรงนี้อ่ะอ๋อโอเค จะเล่นตรงใต้สะพานอีกรอบครับ นะครับ บรรยากาศน่าได้ปลาโดเนาะ
โอ้โหท่อนไม้
<laughs>
ต้น ลากไกลเนี่ย
ลากไกลหน่อย <laughs> เชือกยาวไงเชือกยาว เชือกยาวดีหน่อย
ไม้ ท่อน
โอ้ยอะไรขึ้นมาเนี่ย
ไม้
ไม้ <laughs> โอ้โห ไม่น่าเลย เอาขึ้นมาด้วยทำไม <laughs> โอ้โห
ไม้
อ่ะ
สารพัดไม้
เฮ้ยเรารู้สึกได้ปลาปะมีปะไม่มี
มีสักตัวเลย
ไม่มีสักตัวเลยโอ้โห
มีแต่ไม้
มีแต่ไม้มีแต่ติดต่อครับ
อ้าวแล้วไงปลากระเดือดตัวนึง
ปลากระเดิดเหรอขาวๆเหรอ จะเอาดีไหมเนี่ย ไม่ต้องเอาหรอก นะครับ
เราจะปลานิล
ปลานิลกับคางดำครับ บ่าวโน้ตเขาถนัดนักล่าคางดำนะพี่ๆนะ
ตะปูซะด้วย
ใช่เขาถนัดเรื่องคางดำนะรู้ชนิดเลยนะ <laughs> รู้จนว่ามันใหญ่สุดขนาดไหน <laughs> 4 นิ้วนะครับ4 นิ้วนะ
เราต้องเอา อันนี้ออกให้ได้ก่อน
ครับ นี่ครับก็เดี๋ยวถ่ายบ่าวโน้ตกำลังเคลียร์แหอยู่เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศรอบๆครับพี่ๆ ใต้สะพานนะครับเป็นแบบนี้นะครับพี่น้ำค่อนข้างที่ ขุ่นนะ
มันก็ค่อนข้างขุ่นเลย
ขุ่นเลยอ่ะ ขุ่นเข้มเลยนะเหลือง เหลืองด้วยดูครับป่าไผ่ บรรยากาศน่าปีนป่ามากแต่ไม่ค่อยได้มีนะ ระบบนิเวศอาจจะไม่ได้นะครับ ดูแล้วมันก็ อย่างว่าแล้วมันต้องมีปลาถ้ามีปลาช็อกเกอร์เดี๋ยวผม ส่วนตัวผมคิดนะมันน่าจะกินลูกปลาด้วยครับปลาเล็กปลาน้อยมันกินหมดมันกินไข่ปลานะครับพวกเนี้ย
โอ้มันออกยาก
ครับ เพราะว่ามันทำลายระบบนิเวศถึงแบบไม่มีใครเขา เลี้ยงกันนะฮะชาวบ้านเขาพากันปล่อยกันนะฮะ <laughs> ถ้าเป็นปลามีเนื้อมีหนังเยอะคงจะไม่เหลือครับเพราะว่าเนื้อจริงๆเนื้อปลาช็อกเกอร์มันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะฮะ แต่ว่าไม่เป็นที่นิยมนะครับ ผมก็ไม่กล้ากินเหมือนกันนะครับ <laughs> กลัวติดคอกลัวก้างครับไม่ใช่อะไรก้างติดคอนะฮะ นี่ครับนี่ไม้ท่อนเบลอเลยเอาตะปูด้วยดีแหไม่ขาดนะ ดูครับภารกิจงานเยอะเลยเนี่ย ได้ปลากระเดิดมาตัวนึงครับ เอาไปทำอะไรดีอะไปทอดดีไหมเนี่ย <laughs> ไม่ไหวแล้วนะครับ เยอะมาก กิ่งไม้ กิ่งไม้พรึบเลย
โอ้ หวานแห
อืม
นู่นของมา
วันนี้วันหยุดพวกเรานะครับ ก็เลยได้มากันนะครับ วันนี้ ได้มากันว่างเพิ่งว่างกันนะ เพิ่งว่างกันก็เลยได้มากัน จริงๆก็มาแต่อาทิตย์ก่อนครับ ก็แบบ
ปัญหา
มีติดปัญหาอีกก็เลย ผ่านมาอีกที่นี่อ้าวโอเคอาทิตย์นี้ว่างก็เลยมากัน ดูครับตัวนี้ปัญหา เคลียร์ขยะเคลียร์ เศษไม้เศษอะไรเต็มแหนะครับตรงนี้นะ นะครับ นี่ <laughs> เออ
มันไม่ค่อยได้ป่าคน คนก็เลยไม่ค่อยเข้ามาดูเลย
ใช่ใช่ใช่ไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่ อืม <laughs> เออ ไป
นี่ครับไม่ใช่ตัวแรกของวันนี้นะเพราะว่า
ไม่ใช่ตัวแรกนะครับ
ตัวแรกเป็นปลาชักเกอร์
<laughs> อันนี้คืนดีกว่าไหมลงปล่อยลงน้ำดีกว่า
ปล่อยลง
เออเนาะ เพราะว่า มัน เป็นปลากระเดิดนะฮะ
ไม่ใช่ปลานิล ปลานิลเรากินกัน ปลากระโดดต้องเอาไปทอด
อืมใช่เนาะไปทอดเนาะอืมถึงจะดี
ปลาที่มัน ยาก หมดหนึ่งอันหนึ่งไปเกาะนู่น
อ่า อืม
ติดแหนี่ยังไงยากเลย
เออติดแหอีกเหรอเรียบร้อยเลยคราวนี้อืม ไป
คดีนาง
อืม
โอ้กางเกง
นี่ครับ เราจะเป็นไงย้ายที่ดีไหม
ย้าย
เนาะเดี๋ยวขอย้ายที่ดีกว่านะครับไม่ได้แล้วตรงนี้นะ อืม
มันไม่มีปลาอย่างอื่นเลยนอกจาก
<laughs> ปลาช็อกเกอร์ <laughs> บ่าวโน้ตบอกปลาช็อกเกอร์อย่างเดียวนะเออ
ที่ขึ้นมาจากปลาชักเกอร์กับคดี
ใช่ใช่ใช่อ่ะปลาช็อกเกอร์เป็นนั่นแหละ จะขึ้นใหญ่สุดคือปลาช็อกเกอร์แน่นอนนะฮะ ไป มีปลานะครับ อ่ะ เราจะปิดไลฟ์ก่อนไหมหรือไงพี่
ปิดก่อน
อืมอ่ะ
เดี๋ยวปิดไลฟ์ก่อนนะครับเดี๋ยว เรามาค่อยมาดูกันใหม่ ไหนวะ